สบายดีท่านผู้ชมมืดทุกท่านเนะาะคลิปนี้ซ่องสุรไซออฟฟิเชียลสิบาท่านผู้ชมไปใส่เป็ดกบเนาะ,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 ะซึ่งจะเป็นแต่นั่นกันไปครับส้มมนมกันเลยเนาะเนื้เ,เอามาเนี่ก็มีมีขี้กระเดือนเนาะขอโทษขอพ่ายเนาะนำท่านผู้ชมที่ผู้ที่บอจับบอใบขี้กระเดือนเนาะก็ขอโทษขอพ่อบบอบายนำน,ะน,นาะมาเน,นี่ไปเข้าไปใส่กันเลยมาเน,นี่ยละ xuôi sì, qua đây mà nè, xe máy xuôi thong nè clip này, xe máy xuôi qua con nè, lá nè, đây lá, xe kéo lá qua đây lá, แล้วด่างนะึงด่างที่สองนะสีมาใส่อยู่นี่เนะาะใส่จะแค่ปลานี่สใสแค่ปลาเนี่ใส่ใส่แค่ปลาม่น้ำไม่น้ำเนี่เนาะความสูงนี่ก็ประมาณมสิบปลายเส้นเนาะประมาณสิบห้าเส้นเนาะไปคือจะได้ลุยน้ำแล้วบันนี้ ดูแต่ปาลาเลยละเนาะใสยพันมากกรนนะเือกอยู่ไหนแต่ปลาเนี่กบมันอยู่แต่ปาลาเลยละเบ็ดมาวันนี้กับห้าสิบห้าสิบเจ็ดขันเนาะวันที่นี้เนาะก็ะถือว่าพอใส่แล้วซ้ำนี่กันเนาะใส่หลายเทือแล้วเนาะเทือนี้ก็เป็นเทือที่สาม้วแต่ว่า บร่ไดู้อาดคลิปในเบื้องเนาะเสฟ่านมากอะนี่เนาะมีน้ำเนาะมันจะอยู่กลางดงเนาะมนเลยเอากระติ๊ดใส่ยึดเข็มน้ำนี้ด่างนึงเนาะอยู่นี่นี่เนาะเร็ยบร้ยเซฟเป็ดกุบอืมเนาะใซ่ไปเรื่อย สี่ครบห้าสิบบง่ายเลยเนาะสิบบุรีไทยสิบบุรีไทยมุดทุกขั้นเนาะมานี่จะเป็นหนองเนาะเป็นหนองหนองเจริญลวดเนาะหนองลูกยศเขาสิได้เวียนไส้เนาะสไส้นี่แล้วก็สิเวียนไปไส้ไส้ทางนั้นแล้วก็สิเวียนไปพุ่นเนาะเวียนไปพุ่นละเนาะนี่เนาะเพราะว่าน่องนี่กบใหญ่มักทึกเนาะ จะเบ็ดหยายน้องนี่เนาะใส่เบ็ดใส่เลยยาน้องไ่เนี่ยน้ำไม้ออกเลยจ้ะแย่มันคอกเนาะคอกมันสิ้รุดมาหนั้นลยมันซีดแน่นๆแน่แต่มันขี้ตัวแหน่เลยจ้ะมันเอาเบ็ดออกไปเลยไปนู้นขี้เบนี่เ้าก็่าใส่ไซนเนาะไม่คุ้นเลยเนาะไม่เนี่ một ừ, người sao hiểu cái cài hàng mà nhìn ấy ว่ายสำคัญด้วยเตเบ็ดนี่เจ้ะถ้าเอาปจีบวันทรายเลยจะบริเ็ดครบเนาะเวลาการมันกุ้งเบ็ดเนี่จะบริด้ครบเบ็ดนลยใช่ยีปลาแห้งอกาสลืมทิงหลายเนี่ยจุดประสงค์ต่อไปก็คือหนอง thi xong nó mình có thể mà nó hồ sữa này nó nó lúc nhốt này lại nó và sư mà nó hồ sữa nó cũng như tầm nam như đó hoặc là gì say say nhân ăn nữa, nần nữa. ออ้สุดท้ายก็แมนนองหัวสร้างเนาะอาชีพเบืองบรรยากาศรอบน้อง,ง,งก่อนเนาะนี่เนาะน้องหัวสร้างแต่ว่ามันบุยผู้ดรแลนเนาะมันก็เลยหกแน่นเนาะเจ้าตัดไม่ลกทับเนาะเท่ากับที่ใสนี่แหละเนาะเสียเรียบแคมปาร์เนาะเรียบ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 พุ่นเนาะสรุปก็คือใส่อ้อมน้องแล้วเนาะไปเทาจะมาเริ่มข้างนี้ก่อนเนาะแล้วเนาะ คกบจิ้นแล้วเห็นครบดองแล้วถ้าครบดองนนี่เนอะมันจะฟาดได้เนาะ,นะมันตรงขึ้นเนาะมันอาใจเลยอาใจสอขั้นเลยนะแบอลมันดองสายมนแข็งปัน้นสายที่สองคุณสายอีพี่ ละโคตนนีล่ละบนมันง่อยเลยองห็ดสานค่ะค่ะสาเนเบ็ดสำคัญนะงามๆห็ดยญ่งยยิ่งต้องไปโลดนี่นี่นี่คือฝนหยิกตกเนะกังเวนคือ่าแดดอยู่เด่ะข้ามมาฝัดฝนคือสยิกตก ไปดีเนาะตอนนี้เื่อว่าตอนเช้าเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าคืนนี้ฝนตกหนักเนาะลงบริการเนาะแต่ว่าใจยังนักเลยเนาะฝนตกแต่ว่าเช้าสิบเบื้องว่ะตอนเช้ามันสิถือบุบเนาะหลังจากที่ห้องบริการเนาะแต่ว่าน้ำนี่คือสิท่วมเบ็ดเลยเนะาะจ้งเบ็ดกบอ,อาจจะกลายเป็นเบ็ดป่าแล้วเนาะไปเบื้องสะพานมากันเลย่านี้อุ้ยเนีเ่นยเนาะ ภาพน้ำหนองกะนอิ่มท้องไงยนะเจ้าเบ็ดก,กบกลายเป็นเป็ดป่ามาหนีิแต่ตามเนาะสมกูเป็ดขึ้นมาหนินี่มันเบื่องวนนั่นคอยทายว่านนี่เนาะเป็ดน้ำมันบริมีแถนี่เนาะแต่ว่ามาเมื่อนี่เถอะว่ามืดเลยเนาะเจ้าเบ็ดก,กบกนะกลายเป็นเป็ดป่าทัานทีเนาะสมกูวาง,งกบแล้วมาหน,นีิเดี๋ยวชิมากเอะ งมนเบ็ดขึ้นละพ่อมาหนิดูภาพเบ็ดนี่นี่นี่ประเนยังชื้นเฉยนี่่นองชื้นเฉยเอ้ยชื้นเฉยชื้นเฉยนี่นี่นี่ฮะด่านก็ไปมาหนแต่านสิทเทอมาชื้นชื้มันือตอนหัวแรกคนละ Những một tốt nát, yêu cho anh nỉ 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 nè Lúc này nỉ con bết nỉ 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 đấy anh ถือี่่าคืนี่ถืล้าถือเล้นี่นี่นี่ถือล่ถั่นอยนี่นี่นี่เออมถือถั่วแรงพูดอะไรนี่นะถือถั่วแรงพูดนี่เซน้ำอยู่นี่ขากหลบิดลมนี่ขาบน้ำเบ่งดังนี่กระืออย่าด้มันก Get. ่าตกนี่ปกติฝนตกมันถึกกูนี่เบ็ดแท้นี่นะเนาะเดี๋ยวสิเอาผาไปเบิ่งเนาะคือไปใส่สุดนะไ้30ปลายเนาะตฝนตกฝนตกมก็นี้ะเบิ่งมานี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอ อือถึกแล้วนี่นี่นี่งหนึ่งฝน,นตกนกันยังเึกดีได้แค่นึงฝนตกกัดดูตรวดลุกเนาะสุดเลยใส่มาที่ที่นี่แหละฝนตกห้ามเนาะน,น้ำมึงเบ็ดก่อนมาเลย ครบอยู่บ้นเนาะดเท่า,น,านี่ยันดห้าสิบเจ็ดแต่ว่าเหลือเพื่อจะฟุนนะ้นหกเนาะใช้บ,บุมมดกเหงืงองเหลืออยู่ห้าสิบเอ็ดชนะบ้มท่6ห้าสิบเอ็ดสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสบหปดสองสี่หกแปดสามส สามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบจะได้มาเสียด่างนึงอาจจะเป็นด่งนางบอลอยู่ในใจในป้านั่นแหละอาจอาจจะเสียด่างนึงเนาะด่างเยอะอยู่ในป้าน,น่ะว่าสงสัยอยู่ด่างนั่นเนาะหาบม่เห็นหนึงจังว่ามันลหลุ่เนาะ ว่าตอนท้องไซน์เนี่ยเข้าไปตามน้ำนะกนเนาะตามตีนน้ำแล้ววกนะตอนเราหยามน้ำมันท่วมไาเนี่ยเนาะมันเลยบุจื้อไปเนี่ยเนาะก็นี่แหละอุปสรรคการไซเบสกันเนาะหาอยู่หากินกันบางมือก็ได้บางมือก็บ่ได้คือมันนี่หนีไม่ได้เนาะไม้กบเจ็ดตัวเนาะเท่านัลุกเนาะปกติมันจะได้สามชิปสี่ชิปเนาะก็และเนาะหากินกับธรรมชาติจะเป็นนั่นเองแหละเมื่อได้มือมาได้ เนาะคลิปนี้ก็เอาไว้สักนี้เนาะพี่เนาะท่านใดที่เข้ามาับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปเนาะแต่ว่าสัญญาเนาะคลิปหน้าจะมาแก้มือแน่นอนเนาะอยู่บนเก้านี่แหละเนาะอ่ะคลิปนี้ก็สบายดี